ที่สุดในการรอคอยสำหรับสีขาวนะ Toyota Camry สองจุดห้า HV Premium นะครับปี สองพันยี่สิบ นะรถหน่วยงานนะครับรถผู้บริหารพี่คันนี้สวยจัดเลยนะหารุ่นนี้อยู่นะครับให้ไวนะสีขาวมาแล้ว เลขไมล์อยู่แสนสองนะ นะครับสวยจริงๆ รถของหน่วยงานปลดประจำการนะฮะเบาะสวยภายในสวยนะฟังก์ชันการใช้งานอุปกรณ์ความปลอดภัยนะครบถ้วนพี่คันนี้ Airbag เก้า ใบนะนะครับ Blind Spot Monitor Traction Control หรือก็ Traffic Alert มีมาให้นะแจ้งเตือนก่อนการชนแจ้งเตือนรถออกนอกเลนนะครับ Adaptive Cruise Control มีมาให้ครบถ้วนพี่นะไม่มีที่ติเลยสีขาวด้วยนะครับโอเครายละเอียดเป็นยังไงนะฮะไปดูรายละเอียดในคลิปให้จบครับผมไปครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camry มือสอง Accord มือสองนะครับผมนะครับบิมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับ สำหรับคันนี้นะฮะท็อปสุดๆตารางเข้ามาแล้วนะสำหรับสีขาวนะนะครับ Toyota Camry สองจุดห้า HV Premium นะฮะปี สองพันยี่สิบ นะฮะโอ้โห พี่สวยจัดจริงๆคันนี้ เห็นแล้วละลายเลยนะนะครับ Toyota Camry นะฮะ สองจุดห้า HV Premium ปี สองพันยี่สิบ นะฮะที่สุดในการรอคอยนะทะเบียนสวยด้วยนะ หกแปดเจ็ดศูนย์ ครับนะใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ ทักด่วนเลยพี่นะทักด่วนเลยนะสีขาวนะครับเข้ามาแล้วนะนะครับออกห้างมันล้านเจ็ดเก้าเก้านะฮะนะครับปรับกล้องนิดนึงนะฮะพี่ยนต์ขายอยู่ที่ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะนะครับไม่จองถือว่าพลาดมากนะคันนี้นะนะครับหารุ่นนี้อยู่นะครับให้ไวแล้วกันนะนะครับมาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะซอยเสไทยนะหกสิบแปดนะครับผมนะฮะกับผมบีเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายนะครับนี่ผมขายแต่แคมรี่ขายแต่คอร์ดนะนะครับพี่ไม่ต้องห่วงเลย เรื่องรุ่นนี้นะฮะสเปคนี่นะฮะหรือว่าในเรื่องของราคานะรู้แน่นอนเลยพี่คันนี้นะผมรู้ดีแน่นอนคันนี้นะท่อนะฮะออกฝั่งซ้ายนะสำหรับตัวไฮบริดนะครับนี่พี่ดูเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มียิ้มได้เป็นสีเดิมนะนะครับเดิมบางทั้งคันเลย รถของเออบริษัทญี่ปุ่นนะซูมิโตโมนะครับนะเซ็นเซอร์รอบคันนะฮะมีมาให้ด้านหลัง สี่ ด้านหน้า สองนะครับพี่ดูสภาพโอ้โห กริบจริงๆยางเป็นของดันลอปนะนะครับแม็กสิบเจ็ดนะยังไม่ดูรายละเอียดนะครับรถเข้ามาขอถ่ายเลย นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะ daytime running light ครับนี่สวยจัด นะสวยจัดเลยบานหน้าเดิม หลังเดิมกระจก เขียวๆเทาๆ ตามสไตล์ luxury นะนะครับพี่ดู ผมถ่ายแบบเอาเป็น ไม่แยกเลยนะนะครับนะถ่ายดูภาพรวมแล้วกันนะนี่ เบาะไฟฟ้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะปั๊มนักพิงแผงประตูสวยนะฮะกระจกขึ้นลงออโต้สี่บาน นะฮะกับบันไดสวยนะฮะพยางรองพื้นมีให้นะครับ เบาะสวยพี่นี่พี่ดูเบาะนะนะครับ นะฮะ รับได้นะสภาพนี้ผมรับได้นะนะฮะหนึ่งแสนสองหมื่นโลพี่ นะครับ ท็อปสุดๆตารางนะครับ นี่ เนี่ยกุญแจมีให้รู้สึกจะเดี๋ยวนะมีให้หนึ่งดอกนะดอกเดียวครับ นะหัวเกียร์สภาพนี้เลย นี่ตกแต่งเป็น ลายมิลเลเนียมนะนะครับมิลเลเนียมนะมาสตาร์ทเครื่องกัน ไปไวๆนะนะครับให้ดูภาพรวมนะครับวันนี้ ให้ดูภาพรวม เลขไมล์อยู่หนึ่งแสนกับสองหมื่น นะฮะกราฟิกขึ้นมาเป็นรันเวย์นะนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ มาดูเลขไมล์นะหนึ่งแสนกับสองหมื่นโลพี่ นะครับระบบความปลอดภัยให้มามี blind spot monitor นะ อาร์ ซี ที เอ นะครับเซ็นเซอร์ถอยจอดรอบคันนะครับแล้วก็ ในส่วนของนี่แรงดันลมยางนะมีมาให้นะตรวจตรวจวัดแรงดันลมยางนะครับแล้วก็แจ้งเตือนก่อนการชนแจ้งเตือนรถหนองนอกเลนนะครับมีให้ครบถ้วนม่านหลังไฟฟ้ามีให้ นะใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ โอ้โหสีขาวเป็นสีที่หายากมากพี่ นะ Adaptive Cruise Control มีมาให้ Airbag เก้าใบพี่นะครับกล้อง แปดเอ่อแปดนิ้วนะนะครับแปดนิ้วของ เจ บี แอล นะครับมีลำโพง Twister ของ เจ บี แอล ด้วยนะครับแอร์เป็น Nano E แล้วนะสำหรับปี ยี่สิบ นะครับแล้วก็ที่วาง Wireless Charger นะครับของโทรศัพท์นะ นะครับที่วางแก้ว สอง จุดนะฮะใหญ่ๆใส่เยติได้นะฮะพัดลมเป่าด้านหลังนะครับเบรกมือเบรกโคไฟฟ้านะ Eco Mode Normal Mode Sport Mode อี วี Mode นะฮะครบถ้วนคันนี้ผมบอกเลยนะฮะสวยจัด นะใครหารุ่นนี้อยู่สีขาวมาน้อย นะครับด้านบนหลังคาสลูป นะแผงแดดมีกระจกให้มีไฟให้กระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะฮะมีบันทึกกล้องหน้าให้ด้วยนะ นะครับไม่มียันไม่มีขลาพี่โอ้โห สภาพแล้วไฮไลท์คันนี้ผมบอกเลยดูแถวสองพี่นะฮะรถให้ความสะดวกสบายกับคนนั่งหลังนะคันนี้ผมบอกเลยรถผู้บริหารนะครับ นะรถผู้บริหารมาดู นี่แผงบังแดดนะนะครับส่วนตัวเอาลงก่อนนะฮะ โอ้โหพี่ดู ไม่ได้นั่งฮะ <laughs> เหมือนจะได้นั่งนะแต่ไม่ได้นั่งนะผมว่านะ นะฮะนี่สภาพ แล้วก็ที่ปุ่มปรับนะฮะแผงคอนโซลนะปรับเบาะได้นะครับปรับ Entertainment ด้านหน้าได้นะปรับเสียงปรับ volume นะครับอ่าแอร์หลัง ตรงนี้ปรับได้นะปรับอุณหภูมิได้นะนะครับจากตรงนี้แผงคอนโซลนะ นะครับ นี่ นะครับแล้วก็ม่านหลังไฟฟ้านะครับ นะแล้วก็เบาะปรับได้อ่ะดูหน่อยหนึ่งสองสามปุ๊บลงนะหนึ่งสองสามปุ๊บนี่ เลื่อนลงเลยนะ นะเลื่อนลงนะอ่ะเลื่อนขึ้นอีกทีปุ๊บ นี่มันพิเศษตรงนี้แหละพี่นะมันพิเศษตรงนี้ไฟเป็นเอ่อมินิมอลมินิมอลนะเล็กๆนะครับ นะฮะตรงนี้ที่ใส่แก้วมีมาให้นะฮะ พรมครบเบาะสวยนี่ สวยจัดพี่บอกเลยให้ไวนะ หลังคาสวย นะฮะ ถึงผมสั่นด้านข้างด้านหลังไฟ ไฟท้ายเนี่ย ไม่มีน้ำขังนะครับ นะไม่มีรองน้ำได้สภาพเดิมเลอะหน่อยนะขับมาปั๊บก็ถ่ายเลยยังไม่ได้ล้างนะ เป็นอาร์คยังอยู่นะซีลกาวเลยน้องฝาพี่นะโอ้โหสวยจัด นะคันนี้สีขาวหายาก รางน้ำสวยเดิม จุดขึ้นลงจุดวัดของ ที่ดูสภาพเนี่ยถาดท้ายมีมาให้ นะฮะดูหน่อยด้านท้ายโอ้โห ยางอะไร ปุ๊บนี่ ล้อแม็กนะฮะ ล้อแม็ก ได้ขาได้ล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วมาห้าวงนะ นะครับน้ำมันรองรับ อี ยี่สิบ นะครับ ด้านท้ายสวยนะ ดูตรงนี้หน่อย รอยคีบของหุ่นยนต์นะอ่ะยังอยู่นะ นะได้สภาพเดิมครับนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบ นี่น้องเพิ่งถอดมานะเพิ่งถอดดูมานะ นะครับ นะคันนี้ประมูลมาพี่ นะครับบอกตรงนะรถหน่วยงานครับ มิตซุยซูมิโตโม่ นี่ ออกโทเบอร์นะครับปี สองพันยี่สิบ นะฮะเลขเครื่องเลขถังเลขเครื่อง เอ สองห้า เอ นะครับสติ๊กเกอร์บกเบาะ ใช้ได้นะไม่ขาดนะผมนะใช้ได้เลยคันนี้ นะครับจุดขึ้นลงสเก็ตเพจกับบันได นะผมถ่ายคลิปในวันที่ สิบเก้า นะพฤศจิกายนนะ ภาษีพรบนะฮะเก้าพฤศจิกาหกเก้าพี่เดิมๆ กระจกบานหน้านะฮะโตต้าเดิมโอ้โหหาที่ไหนอีกสภาพนี้ พี่ดูสภาพไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light นะ นะครับด้านหน้าเป็นเซ็นเซอร์ เป็นเรดาร์อยู่ด้านหน้านะด้านหลังโลโก้นะนะครับเรนเดอร์ตรวจจับในเรื่องของ Adaptive Cruise Control นะ นะครับสติ๊กเกอร์ห้าดวงครบนี่เครื่องยนต์ทำงานพอดีเม็ดอาร์คครบเม็ดอาร์คครบนะนะครับซีลกาว นะฮะ ฟิล์มใส น็อตฝาโอ้โห สุดจริงๆอันนี้ นะฮะแปดแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะฮะแปดแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท เครื่อง ติ่งกาวยังอยู่นะนะครับ สภาพเดิมไม่ต้องบรรยายเยอะพี่นะนี่ก็เดิมแล้วนะ เนี่ยแปดแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะออกห้างมันล้านเจ็ดเก้าเก้าพี่ตีว่าล้านแปดนะนะครับล้านแปด แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทหายไปประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่ นะครับสนใจเบอร์ผมด้านล่างศูนย์เก้าสาม สองหกเก้า เก้าแปดเก้าแปดนะครับปีเพชรยนต์นะช่องทางของไลน์นะครับ S I หกหก บี บี พี่นะครับหกหก บี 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 หกสองตัว B สามตัวครับนะ add ไลน์เข้ามาเลยนะครับไม่พูดเยอะพี่คนนี้โทรอย่างเดียวนะนะครับคอมเมนต์สนใจช้าไปพี่ผมบอกเลยใครคอมเมนต์สนใจช้าไปนะโทรอย่างเดียวนะครับหรือ add ไลน์ส่งมานะฮะโอเคเราคลิปนี้นะฮะนะครับให้ไวแล้วกัน ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ